ช่วยมาตีมาหน่อยเฮ้ย
<laughs>
เออเนี่ยขึ้นเกาะนี่ขึ้นเกาะข้างหน้าเนี่ย ตรงที่พ่อมดอยู่ไหนเห็นปะ
ประตูประท่อเหรอ
เฮ้ย
มึงดูแผนที่มันไม่ได้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ย
ไม่เอาคลิป
ทำอะไรกับประตู
เปอร์
ว่าไม่น่าจะ
ไอ้เหี้ยดิเออ
เออ เลือด
ทำดีทำดี
หัวใจเหลืออยู่ 2
เราต้องกด save กันเลยกด save กด save กด save
อ๋อกูนอนไม่ได้เพราะมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย
นี่มันตรงไปทางนี้เติ้ลอะไรเนี่ยมั่วใช่ไหม
เฮ้ยแล้วมัน
มึงอะไปไหน
กูหาทางอ้อมอันนี้เฉย
อ๋อเพื่ออะไรอะแผ่นดินใหญ่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเราจะตายนะ
อ่ะเราเติ้ลนอนยัง
ไม่ตาย
มึงเอามึงมีเรือคนเดียวไอ้เหี้ย
อ้าวมึงก็มึงบอกว่าไม้มีเยอะแยะไอ้เหี้ย
มึงก็แบบไอ้เหี้ยมึงควรจะไปลงตรงนู้นมาลงนี่เฉย
อ้าวเราไม่เอาเรือเราเหรอเรือเราไปไหนแล้วอะ
เรามีเรือแล้วเรามีเรือใหม่แล้ว
ขอดูเรือใหม่หน่อย
นี่เลย
ไปด้วยกัน ไป
ไหนเพชรไปไหนแล้วมึงไปไหนเอาเจอแล้ว
เฮ้ยม้าเอาม้ากลับบ้านได้ไหมอ่ะ
อืม
เออทำไมมึงขึ้นเรือมามันมีแม่น้ำอยู่
มา
<laughs>
มึงดูเลยเขาฉลาดไอ้เหี้ยเฮ้ยรอด้วยรอกู
<laughs> ก็มันจะสุดทางแล้วว่ะไอ้เหี้ย
เอาเดินขึ้นมา เร็วๆขึ้นมาเราต้องไปด้วยกันไปได้ไกล
ไป
เออแล้วมันเดินอ้อมทำไม
เนี่ยมันแค่เด แค่นี้จริง
มันก็งง
เอาจุดแค่นี้
ๆเออกูถึงมันขึ้นไงเรือไหนเหี้ย
เออ เออ
เราพบเมืองแห่ง เฮ้ย2,000แล้วเอ้ยจะ2,000แล้ว
อีก200
พันอะไรอุ้ยเดียวเจอเลยเจอเลยเนี่ย
อีก 200
เฮ้ยมันเหมือนทางไปบ้านเราเลยว่ะเพชร
ไม่ใช่
2,100แล้ว
หมายถึงบ้าน AEC ของเรา
โอ้ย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 ข้างหน้านี่เอง
ไม่ใช่ บ้าน
ถึงแล้ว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 นี่แหละตรงนี้เลย
บ้าน
ตรงนี้เลย
Welcome to Andaman Home
นี่คือตำแหน่งตามแผนที่เลยตรงนี้เลย
เออเนี่ยเอาเลย
แล้วขุดลงไปแบบ เทียบ เป็นแบบ ไม่อย่าขุดอย่างนั้น
ทำไม
<chuckles>
มึงก็ขุดขั้นบันไดลงไปสิ
โอ้กูก็ตกลงไปอยู่วะ
บ้าบ้า โอ้ my god bro
Dude
ไม่มึงจะขึ้นมาทำไมกูวางน้ำไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ขุดได้แบบไอ้เนี่ยเป็นศูนย์กลางของเราไงล่ะ
หรือว่ามันไม่มาโผล่มาเพราะเราปักทอดหรือเปล่า
ตามเลย
ไม่จริง
มันเป็นสถานที่
ข้างๆเจอเหมืองเลยนะ
นี่ไง
เออต้องเจอแล้วแหละ
โอ้
ว้า
stronghold
โอ
ว
เอาละ
้
แล้วยังไง
เดี๋ยวเราก็ต้องหาว่ามันอยู่ไหนไงล่ะ
เออเดินตรงไป มันก็ตีทิ้งในประตูเหี้ยเนี่ย
ไม่ผจญภัยเลย
<laughs>
ทางไหนเนี่ยข้างล่างเปล่าเจ้าอยู่ข้างล่างเอา
ไม่รู้
ทางตัน
ไม่ว่ามันเป็น stronghold ที่
เอ้ยนี่ไงมีทางวนข้างล่างชัวร์เลย
เป็น stronghold ที่สมบูรณ์มากเลยนะตั้งแต่กูเล่นเกม Minecraft มา
Can can can.
เฮ้ยมีทางลงอีกแล้ว
เอาว่ะลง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 
โอ้ยห้องสมุด
เอ้ยตกใจ
อืม
โอ้
ทำไมเนี่ย
อุ้ยอุ้ยดีว่ะ
เราจะได้สมุดฟรีไง
เราเอาที่นี่เป็นบ้านแทนได้ไหม
ฮะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ที่ที่เราจะมา
ใช่แล้วเราจะมาเดินตามมันทำไมวะ
อุ้ยห้องสมุดสมบูรณ์ด้วย
ใช่มันเป็นที่สมบูรณ์มากๆเลยเว้ย
โอ้ย
โอ
เราถึงบอกไงเอาเป็นบ้านเราแทนดีไหม
้ย โอ้ยอย่าเลยใต้ดินลึก
ตรงนี้ล่ะ
เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอ่ะโอ้ my god
เอ้ยอันนี้คือทางไหนเนี่ย
อันนี้คืออะไรนี่คืออะไรเออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อุ้ยนี่
อ๋อเจอแล้วเหรอเจอเร็วจังอะ
โอ้
เพื่อนกูส่ง
where you at where you at
stronghold เตะมันไอ้เหี้ยอ่ะ
กลางคืนหรือยังวะ
โอเคมีกัน เฮียเสียงพอดีเลยโอ้
ว้าว ดีเลย
โอ้
ฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมึงหาทางมาไหม
โอ้โอ้ โอ
มิมหาทางมาไม่ได้ฮัลโหล
้ โอ้โอ
เพื่อนกูอ้ยู่ไหนกันหมดวะ
โอ้ โอ้
โอ้
ว้าว มีไหนเนี่ย
เรา
เฮ้ย ไปไหนกันหมดวะ
เข้ามาด้วย
ขึ้นมาขึ้นมา
อยู่ตรงไหนกัน
ขึ้นมา
Oh my god bro
เฮ้ยนี่มันห้องสมุดแฮร์รี่พอตเตอร์
ขึ้นมา
เออมาแล้ว
เอาเตียงมาตั้งเร็วต้องเอาเตียงมาตั้ง
โอเคโอเคเรามันเป็นหน่วย support พวกนายเองน่ะ
ว่ามันเป็น stronghold ที่สมบูรณ์แบบมาก
อะ
เออ
Chainmail what the hell เอาเตียงมาตั้งเอาเตียงมาตั้งตรงนี้
เอา โอ้ creeper ว่ะ
เอาเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันตั้งไม่ได้นี่
ตั้งได้ก็ตั้งดิ
อืม
เขาตั้งขวางทางทำไมวะเนี่ย
เออ save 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 ไปไปไป go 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 let's go อะไร
เดี๋ยว
ไปเซ็ตแล้วไปเซ็ตแล้ว
เล่า
save ก่อน
save แล้วกดออมกด
กดอีกมันเปลี่ยนที่
โอเคไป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 
เดี๋ยวกูขอนี่ก่อน
let's go อ้าวยังอ่ะ
อ่าไม่ทุบเตียงทิ้งเหรอ
เดี๋ยว
อย่าทุบอย่าทุบ
อย่าทุบเดี๋ยวมันไม่เกิดที่นี่
let's go
เออเลยก็
โอ้ยเฮียอ้าวโอ้โห
ชิบหายเอาบล็อกมาปะเนี่ย
ไม่ได้เอามา
ไอ้เหี้ย
อ๋อผู้เล่นเอามาอยู่เอามาอยู่
ว้าวนี่มันตาอะไรกันล่ะครับเนี่ย
มาอย่างนี้กูก็มาเหมือนกันแหละ
เออใช่ก็ขุดมาลงมามันต้องมีอยู่แล้วแหละ
เออพวกความตื่นเต้น
เฮ้ยเราเอา
ฮึบ
ก็ตกเล่าว่า
ยิงชิว
เฮ้ยชิบหายกูมองหน้ามันไม่ ช่วยด้วย
โหนี่มันอะไรเยอะแยะเลยวะเนี่ย
โอ้ยช่วยด้วย อย่ามองหน้าอย่ามองหน้า Enderman ก้มต่ำไว้ไอ้เหี้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยมาตีมันหน่อยเฮ้ย
<laughs>
ตูม
โคบี
ตูมเออ
ทำลายหัวใจที่มันอยู่นี่หมด
ตูม ไม่โดน
โอ้โหมองไม่เห็น
ตูม
โอเคผมมีบันได
ตูม
ผมมีบันได
ไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ไม่โดนป่ะ โอ้ย
นี่ไง
โอ้ย ใครตีกูเนี่ยใครตีกูเนี่ยมิม
มาแล้ว
ไม่ใช่กู กูเพิ่งมาเนี่ย
กูใช้วิธีชาวบ้านนี่แหละ เออ
นี่ไง
ไอ้เหี้ย ไม่บอกกูว่า
เฮ้ย Dragon Breed Dragon Breed
ฟิว
โอ้ย
ฟิวเออโคตรแม่น
อะไรอะ
ฟิว
Dragon Breed Dragon Breed Dragon Breed
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยกูลอยได้เฮ้อกูลอยได้เฮ้อ
เอาถังน้ำมาอะไรเหี้ย เมื่อถังน้ำมา
เอามาอยู่เอามาโคตร
อันนี้ทำลายอย่างอันนี้อ่ะ
ปิวเอ้ยพังแล้วเว้ย
เอ้ย
โอ้เก่งจริงๆขี้ฟันของมังกร มันคือ
เหี้ยอะไร
กู
ตูม ระเบิด ตูม
หมดยัง
ตูม อันนี้ไม่ถึงว่ะ
What?
มาแล้ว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 
เฮ้ย
ตีมันมาฟาดมัน
ไม่เห็นมังกรเลย
เฮ้ยลงไปตีลงไปตี
ตีไม่ได้
อยู่ไหนวะ
ลงไปตี
ตีไม่ได้ตีไม่ได้แล้วตอนนี้ตีไม่ได้แล้ว
โอ้ย เอาดาบตีมัน ดาบอยู่ไหน
โอ
ลน้
ยดาบกูอยู่นี่
ตีมันใครตีกูว้าใครตีกู
นี่ไงโควิด
ใครตีกูเนี่ย
ต้องทำบังเกอร์หลบ Enderman ไม่ทันแล้ว fuck
ตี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 
ไม่เห็น
ช่วยด้วย
กูจะ
ช่วยด้วย
อ้ากูตาย
ช่วยด้วย
ทุกคนอะทุก
เฮ้ยช่วยด้วย
คนตายอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมังกรอยู่นี่อยู่ไหนมาเฮ้ย
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
ดูการวางถังน้ำแบบเท่ๆนี่โอ้โหเท่จริง
สุดยอดไปเลย
โอ้ย Enderman ฟันกู
แล้วก็วางถังน้ำแล้วก็วางถังน้ำตรงนี้ตรงนี้วางถังน้ำตรงนี้แล้วก็ตีมันตีมัน
Enderman ตีกู ช่วยด้วย เฮ้ย
โอ้กูบินอีกแล้วอ่ะ
มันโดนน้ำไม่ได้ Enderman โดนน้ำไม่ได้ Enderman โดนน้ำไม่ได้
ไอ้ที่ Enderman โดนน้ำไม่ได้แต่ Ender Dragon ไปแล้ว
อู้ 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 เออ
มึงก็มาตรงน้ำอยู่ตรงน้ำอยู่ตรงน้ำ
ไม่มีสองคนไม่ได้อีกคนอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
ดิ
กูอยู่ข้างใต้ท้องมังกรเลยทุกคน
เฮ้
What?
ยเขาอยู่ข้างล่างกันแล้ว
แล้วกูต้องทำอะไรมันกูทำอะไรกับมันอะ
ตีมัน ธนูฟันยิงมัน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เห็นทำอะไรไม่เห็นทำอะไรได้เลยวะ ธนูนี่ยิงยังไงอะ
ไม่เอ้ย
คลิกค้างคลิกขวาค้างแล้วยิงมัน เฮ้ยมันลงมาแล้วลงมาแล้ว
จะตายเลย
เฮ้ยยิงไม่โดนตีไม่โดนต้องทำอะไรกับมัน
โอ้ย มันข้างมันข้างมันนี่มันข้าง สวยสวยสวยโอ้ย Dragon Breed Dragon Breed
ตีมัน กูบินอีกแล้วเหี้ยน้ำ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 ไม่มี
ไอ้เหี้ย เอ้ยกูเล่นกับน้ำไอ้เหี้ยโคตรแรง
ไหนวะ
เย้ย
โอ้ย
ไหนอะไหนตัวมันวะ
สวยสวยสวย
มาอีกทีดิมาอีกทีดิ
น้ำเก็บน้ำได้ป่ะเก็บน้ำได้ไหม น้ำไปเลย
ตี
ไหนมันอยู่ไหนเนี่ย
ตี ตีไม่ได้ทำไมตีไม่ได้ปะ ฮะกูตีไม่ได้ตีมังกรไม่ได้เพื่อน
ตีไม่ได้เป็นอมตะ
อ๋อได้แล้ว
แล้วน้ำเนี่ยมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
สวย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 
โอ้ย เฮียจะตายตอนไหนวะเนี่ย
ใกล้แล้วมึงใกล้แล้ว
โอ้โห โอ้ย
แต่มันอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
มึงเก็บน้ำทำไมอ่ะเพื่อน
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว หลบใต้นี้มันหลบใต้นี้
What the fuck
โอ้ย
โอ้ยกูอุตส่าห์อยู่ข้างบนดีๆแล้วว่าเมื่อกี้
มึงอยู่ไหนเนี่ยมิมไอ้เหี้ย
เนี่ยกูตายแล้วกูก็มาแล้วเนี่ยตอนแรกกูขึ้นมาอยู่ข้างบน
นั่นดิ
อยู่ข้างบนทำไมวะน่า
กูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงอยู่ไหนแล้ว
อยู่ในรู
ไม่รู้ไหนวะ
ตรงแท่นตรงกลางของแมปอะ
เออเจริญพรรู้ได้ไง
เฮ้ยโดนด้วย เฮ้ยโคตรแม่น เฮ้ยโคตรแม่น โอ้
มันแม่นอยู่แล้วมันแค่เนี้ย นาย
เออ
เอามาตาแล้วฟันฟันฟัน
โอ้ยไอ้เหี้ยเป็นอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ Dragon Blade Dragon Blade Dragon Blade โอ้ยเหี้ย
ย
Dragon บิน
โอ้กูไปอีกแล้วเออ
ไม่ตาย
เหี้ยโคตรไกลเลย ต่อไปตีมันตีมันตีมันจะจบเกมแล้วเพื่อน
เออสวยสวยสว
เฮ้ยเออ
ย
อืม โอ้ยเพื่อนเพื่อนเก่งมากเลยนะ
Where you at? Where you at?
อ่ะเจริญพร ทำปลากุหลุด
โอ้เลเวล
โอ้เลเวลเลเวลเลเวลโอ้เวลโอ้36เลยโอ้40โอ้ my god 42
40เลยวะ โอ้ my god แบ่งกันด้วยนะ
เออ
อ่ะ
อ้าว
อ้าว
ไปแล้วเหรอ
โดดลงไปแล้ว <laughs> โดดลงไปเราก็ต้องโดดว่ามันต้องมีทางกลับมา ลงไป
เดี๋ยว กูกลับเลย
ใช่มันคือ end credit
คือกูไม่ได้ตั้งใจจะกระโดดลงไป อะไรวะ
มันต้องทำอะไรนะ ต้องขุดลงไปจะเอาไข่มังกรยังไงนะจำไม่ได้
คือมึงแล้วกูจะ
ไม่ต้องกลับมาก่อนต้องกลับมาก่อน
กลับยังไง
อ้าวก็เข้ามาที่นี่ไงประตู portal เหมือนเดิม
มันต้องมีท็อตต้องมีท็อตต้องท็อตมา
อ๋อ
กูไปดู
มาหาเพื่อน
มึงต้องกลับไปก่อน
นี่มาเว้ยกูไปดู YouTube มา
ให้จบเกม ไม่มีโอ้
อะไร
อ๋อมึงจะเอาอันนั้นมึงจะใช้ทักษะอันนี้ใช่ไหมโอเค
เออเอื้อจิ้มปุ๊บ
ว้าว
เป็นไงได้ไข่มาแล้ว ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ